มามามาฮึบ อ่าโมเดลหายซะด้วย ก็ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ สู่ live stream Debut ของ Philosophia Lunthyrian นะคะ อืม こんばんは。私は Philosophia Lunthyrian です。よろしくお願いします。 <laughs> ฮ่าเอาจริงที่เฟียไม่ไม่ค่อยแบบให้ให้หัวมันขึ้นมาว่าขนาดนั้นเพราะอะไร เพราะว่าคุณเห็นไหม <laughs> คุณเห็นน้องม่วงๆที่กำลังเดินด้องแดงอยู่กลางทุ่งหญ้า โอเวอร์เลยอย่างเฟียไหม อาการแบบนี้คืออาการอะไรคะ แสงน้อยเหรอลูก แสงน้อยค่ะ คือเฟียเปิดไฟหมดแล้วอะ <laughs> เออเฟียเฟียแบบว่าเปิดเปิดไฟหมดแล้ว แต่ว่า มัน <laughs> มันมันได้แค่เนี้ยทำไงดีอะ อุตส่าห์คาดหวังว่าเออเทคโนโลยีมันจะไม่แกล้งเรานะ อะไรอย่างงี้สรุป <laughs>